เป็นบุฟเฟ่สไตล์บราซิลที่เขาเรียกกันว่า Churrasco ครับ Churrasco มันจะเป็นสเต็กสไตล์บราซิล วิธีการของเขานะครับ คือเขาจะเริ่มจากการเอาเหล็กนะครับมาเสียบเนื้อ แล้วหลังจากนั้นนำไปเข้าเตานะครับ ยังฉ่ำๆอยู่เลย หยดติ๋งหยดติ๋งหยดติ๋ง อ่ำพอกินตรงเนี้ยนะผมอยากดื่มเครื่องดื่มฟองนุ่มเย็นๆเลยครับ มันจะเข้ากันได้ดีที่สุดเมื่อดื่มคู่กับน้ำองุ่นแดงสดชื่น โอเคครับกันครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Tomorrow Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับกันอยู่ระหว่างซอยสุขุมวิท ยี่สิบเก้า และสุขุมวิท สามสิบเอ็ด ครับ จะมาร้านร้านหนึ่ง ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นบุฟเฟ่สไตล์บราซิลที่เขาเรียกกันว่า Churrasco ครับ ร้านก็ชื่อว่าร้าน El Toro ครับผมจะเป็นยังไงน่ากินขนาดไหนเรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้กันก็อยู่ในบริเวณร้าน El Toro แล้วนะครับ ผมอธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันว่า Churrasco มันคืออะไรนะครับ Churrasco มันจะเป็นสเต็กสไตล์บราซิล วิธีการของเขานะครับ คือเขาจะเริ่มจากการเอาเหล็กนะครับมาเสียบเนื้อ แล้วหลังจากนั้นนำไปเข้าเตานะครับ แล้วหลังจากนั้นตัวเตาเนี่ยมันจะค่อยๆหมุนนะครับเพื่อทำการย่างไปเรื่อยๆ ซึ่งลักษณะของเมนูเนี่ยมันจะไม่เชิงเป็นสเต็กและมันก็จะไม่เชิงเป็น roast beef นะครับ มันจะกึ่งๆกัน เพราะว่าเขาจะมีการอบก่อนนะครับด้วยการหมุนไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นจะเอาไปอบบริเวณที่ไฟแรง เพื่อให้มันกรอบแล้วก็หอมเหมือนสเต็กนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการเป็น Churrasco บุฟเฟ่ โดยเราสามารถสั่งทุกเมนูในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอย่างพวก picanha นะครับ picanha ก็จะเป็นเนื้อส่วนสะโพกตะปลายนะ แล้วก็ alcatra นะครับจะเป็นส่วน rump นะครับผม แล้วก็จะมีพวก garlic steak พวกขาแกะนะครับ แล้วก็ linguiça มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไร แต่ว่ามันจะเป็นไส้กรอกสไตล์บราซิลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เน็ตนะครับ โดยการจองผ่านไลน์ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันว่าในราคานี้ได้ทานอะไรบ้างนะครับผม นอกจากเมนูสเต็กที่เขาจะมาเสิร์ฟตามโต๊ะเราหรือเมนู churrasco ที่มาเสิร์ฟตามโต๊ะเรานะครับเรายังสามารถตักพวกสลัดบาร์นะครับแล้วก็พวกชีส cold cut ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Parma ham นะครับและอื่นๆ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นพวกมะกอกหรือว่าแตงกวาดองก็มีให้ และซอสนะครับจริงๆต้องบอกว่าที่โต๊ะเขาจะมีซอสเสิร์ฟให้ หก ชนิดด้วยกัน แต่ว่าถ้าซอส หก ซอสที่มีอยู่ไม่หนำใจนี่ครับเราก็สามารถหยิบซอสพวกนี้ที่อยู่ตามบาร์นี้นะครับแล้วก็เอาไปที่โต๊ะเราได้เลย พอถึงเวลานะครับพอเราใช้เสร็จเขาก็จะมีพนักงานเดินมาเก็บให้เราเองครับโอเคก็หลังจากที่แนะนำตัวสลัดบาร์ไปแล้วนะครับวิธีการกินของที่นี่นะฮะต้องบอกว่ามันจำกัดเวลา สอง ชั่วโมงนะโดยเราจะมีป้ายแบบนี้ที่โต๊ะนะครับซึ่งป้ายตัวเนี้ยสีเขียวหมายถึงรับสีแดงหมายถึงไม่รับนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่เดินวนไปเรื่อยๆคอยเสิร์ฟเนื้อนะครับ cut ต่างๆว่าจะเป็น picanha alcatra หรือว่าจะเป็นเนื้อไก่นะครับถ้าเราเอาเนื้อส่วนไหนก็ให้เราชูป้ายสีเขียวนะฮะแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟครับอ่านี่ไงมาพอดีเลย Hello picanha right อย่างนี้ก็จะเป็นส่วน picanha นะครับโอเค โดยหลังจากที่เขาสไลด์เนื้อเราจะเอาที่คีบนี้นะครับคีบ แล้วก็เสิร์ฟใส่จาน Thank you นี่เราก็ได้แล้วนะครับตัวพิคันย่า มาสิ่งสำคัญเลยก็คือรสชาติเรามาลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับคือตัวพิคันย่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะคือไขมันบริเวณขอบของมันนะครับปกติแล้วมันเป็นเนื้อส่วนที่ต้องบอกว่าไขมันมันมีความ unique จริงเนี่ยดูสิ ไขมันมีความหนาใช่ไหมแล้วก็จะมีความแบบอมเหลืองนิดๆนะฮะ อืมคืออธิบายอย่างนี้ครับไอตัวสิ่งที่เรียกว่า churrasco เนี่ยพอมันเป็นสเต็กสไตล์บราซิลเนาะมันจะใช้เนื้อชิ้นหนาๆเอามา rub ด้วยเกลือแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไป grill เรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันเค็มนะฮะอาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทยนิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นเมนูที่มันมีรสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะครับเขาจะ rub เกลือค่อนข้างแน่นกลิ่น spice มันจะค่อนข้างรุนแรงนะครับมันจะเข้ากันได้ดีที่สุดเมื่อดื่มคู่กับน้ำองุ่นแดง สดชื่น ทีนี้สุดท้ายเลยนะครับเขาก็จะมีซอสให้ทั้งหมดหกซอสนะครับอย่างวันนี้ก็จะเป็นซอส chimichurri นะครับอันนี้จะเป็นซอส vinaigrette ซอสแจ่วซอสเห็ดซอสพริกไทยดำแล้วก็ซอส Thousand นะครับก็ต้องแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมเนี่ยการกิน churrasco ที่เนี่ยกินเปล่าๆนะครับในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นตามด้วยซอส chimichurri ซอส chimichurri เนี่ยมันจะเป็นพวกสมุนไพรต่างๆนะครับจะมีพวกกระเทียมน้ำมันมะกอกใบโหระพาและอื่นๆนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นซอสที่ช่วยเสริมรสของเนื้อแล้วก็ทำให้สามารถกินได้เรื่อยๆโดยไม่เลี่ยนนะครับอ่า อืมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเนื้อ part ไหนที่น่าสนใจบ้าง โอเคถัดไปครับเนื้อแกะ เนื้อแกะนี้ถ้าสังเกตเนี่ยเขาจะมีการหมักพวก herb spice อะไรพวกนี้มาด้วยเนาะมามาลองชิมกัน ชึบ หวาน โอเค it's okay thank you อันนี้ก็คือเนื้อ lamb นะครับ ดูสิ มันฉ่ำจุ้ยเลยนะ ตัวน้ำซุปเนื้อเนี่ยคือไหลโจ๊กเลยเห็นไหมฮะ ทีนี้พอ lamb เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาจะมีพวกเครื่องปรุงอย่างพวกพริกไทยอะไรพวกนี้บนโต๊ะด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมันจะมีตัวนี้ ถ้ามากิน lamb ยังไงก็ต้องกินนะฮะ คือ mint jelly อ่า มีซอสมิ้นท์ด้วย ต้องลองครับ ต้องลองกินกับซอสมิ้นท์ คือด้วยความที่เนื้อ lamb เนี่ยครับมันจะมีกลิ่นสาบแกะโดยเฉพาะฮะปกติแล้วเขาเลยจะเสิร์ฟคู่กับซอสมิ้นท์นะฮะเพื่อตัดกลิ่นสาบของแกะ ในเบื้องต้นผมขอชิมเปล่าๆก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง คือ lamb ของเขาเนี่ย flavor ดี แต่ว่าไม่ใช่ lamb ที่ไม่มีกลิ่นนะ ต้องบอกก่อนว่ามันมีกลิ่นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนอะไรกับกลิ่นสาบของแกะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนไม่ชอบกลิ่นสาบแกะก็ ตัดด้วยซอสเปปเปอร์มินต์แบบนี้ peppermint jelly แบบนี้โอเคเลยครับ กินง่ายไม่สาบครับ นอกจากจะมีเมนูเนื้อแล้วเขายังมีเมนูนี้ด้วยนะครับ อย่างพวกหมูตัวนี้ก็จะเป็น honey ham ครับผม โอเคมาเลยครับอ่าสีค่อนข้างสวยงามเลยนะ ขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค คืออยู่ตรงเนี้ยก็คือได้กลิ่นหอมๆเลยของ honey ham ขอบคุณครับ นี่ดูสิ สีคือแบบสวยมากๆๆๆๆๆๆอ่ะสิ่งสำคัญก็คือรสชาติเนาะ ตัว honey ham ผมเริ่มจากกินเปล่าๆก่อนนะฮะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะกินมันกับซอสอะไรดี เฮ้ยนุ่มอ่ะ นุ่มแล้วก็แบบ มีรสหวานๆหอมๆอ่ะ คือผมว่า มันน่าจะเข้ากันได้ดีกับซอสพริกไทยนะ ลองดู อืม เข้ากันมาก ชอบ good good อร่อย โอเค what is this?
This is Alcatraz, sir.
อ๋อ alcatra alcatra นะครับ มันก็จะเป็นส่วน rump นะครับผมบริเวณสะโพกนะครับ บางทีอาจจะติดส่วนสลอยเข้าไปด้วยนะครับ ก็แล้วแต่คัดเนาะว่าแต่ละวันจะเป็นยังไงอ่ะมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค thank you อ่าโอเค นี่นะครับ thank you ยังฉ่ำๆอยู่เลย นี่เห็นไหมหยดติ๋งหยดติ๋งหยดติ๋ง อ่าสวยงาม ชึบ คือมันมันนุ่มนะ คือหั่นทีเดียวสไลด์ทีเดียวขาดเลยอะ ชิมกัน คือต้องบอกอย่างนี้นะ เนื้อของที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิคันย่าอัลคาท่าหรืออะไรก็ตาม มันไม่ใช่เนื้อที่ละลายในปาก แต่ว่ามันมีความนุ่ม นุ่มด้วยการ roast นะครับ ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง อย่างตัวเนี้ย ถ้าดูดีๆนะฮะ จะเห็นว่ามันเป็นเนื้อที่แทบไม่มีไขมันเลย คือมัน lean นะฮะ เห็นไหมครับมันค่อนข้างที่จะ lean แต่ว่ากัดไปปุ๊บ มันขาดก็คือมันมีความนุ่มด้วยใยกล้ามเนื้อแล้วก็รสชาติ flavor มันเข้มข้นมากนะครับแต่ตัวเนี้ยถ้าถามผมนะที่ว่าพิคันย่าผมยังชอบพิคันย่ามากกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนชอบครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกสไตล์บราซิลนะครับก็หอมอะ หอมมาก ว้าวโอเค ขอบคุณครับ thank you จะบอกเลยว่ามีกลิ่นหอมแบบหอมมากแล้วให้ดูความฉ่ำของมันนะ ฉ่ำมากอ่ะมาดูชำแหละข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงนี่นะครับ มันจะเป็นไส้กรอกสไตล์แบบเนื้อบดหยาบเนาะก็จะเป็นแบบบดหยาบนิดนึงแล้วก็เท่าที่ดูมันมี fat content อยู่ด้วยพอประมาณนะครับ กลิ่นก็จะมีกลิ่น spice ของพวกกระเทียมนะฮะแล้วก็จะมีพวกออริกาโน่นะครับน่าจะเป็นสไตล์แบบเข้มข้นเข้มข้นเลยเดี๋ยวมาลองชิมกันเป็นยังไง ร้อน คนไทยอะคำครับ
Summon, I'ma do my you assuming I'm a human, what I gotta do.
ต้องบอกว่ามันเป็นไส้กรอกที่มี spice ค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็ตัวหนังนะครับก็จะมีความตึงๆนิดนึงนะไม่ถึงกับกรอบนะแต่ว่าสิ่งที่ชอบเลยคือเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากพอกินตรงเนี้ยนะผมอยากดื่มเครื่องดื่มฟองนุ่มเย็นๆเลยครับสรุปแล้วเนี่ย ต้องถามนิดนึงว่าอันเนี้ยมันคือร้านบุฟเฟ่สเต็กหรือว่ามันคือร้านเหล้ากันแน่เพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยคือกินแล้วรู้สึกว่าอยากดื่มพวกแอลกอฮอล์เหลือเกินนะฮะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนิดนึงนะครับเขาก็จะมีเมนูนี้มาเสิร์ฟครับเป็นตัวสับปะรดย่างโอเค เป็นตัวสับปะรดย่างนะครับซึ่ง เวลาย่างเนี่ยมันจะแบบฉ่ำแบบจุยส์อย่างนี้เลยแล้วตัวผิวของเขาเนี่ยมันจะมีความ caramelize นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของ cinnamon นะฮะเรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นเมนูปิดท้ายก็ได้หรือบางคนถ้าเป็นคนทานเยอะก็จะเป็นเมนูระหว่างมื้อนะครับซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยนั่งอยู่เนี่ยผมอยากส่งกลิ่นเข้าไปแบบในกล้องมากคือหอมแบบหอม นะอ่ะ หืมทำอ่ะ จะมีความเปรี้ยวอมหวานมีกลิ่นหอมของ cinnamon แล้วก็แบบ คือไอ้รสสเต็กที่กินเยอะๆในปากมันเนี่ยมันเคลียร์แบบเคลียร์เกลี้ยงเลยอ่ะคือดีแบบดีมากมากมากชอบมากครับตัวนี้ต้องอีกคำหนึ่งนะ อืม ต้องบอกว่าตอนนี้คือหลังจากที่เราเริ่มกินมาเนี่ยผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก็ยังรู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆนะทีเนี้ยผมว่า เราจะถ่ายคลิปปิดแล้วนะครับ ก็มาสรุปสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับร้านนี้แล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ชอบเกี่ยวกับร้านนี้เลยคือเนื้อนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเนี่ย flavor ของเขาค่อนข้างเข้มข้นทุกตัว มันจะไม่ใช่เนื้อแบบวากิวญี่ปุ่นที่เคี้ยวไปแล้วมันนุ่มละลายนะครับ แต่มันจะมีความฉ่ำจุยส์ได้รสชาติของน้ำซุปเนื้อในทุกๆจาน เพราะมันเหมือนกับเป็นการอบก่อนแล้วค่อยเอาไปย่างซ้ำนะฮะ อย่างที่สองเลยนะครับคือตัวไส้กรอกนะครับ ต้องบอกว่าไส้กรอกของเขาเนี่ยมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หอมแล้วก็unique แล้วก็ที่สำคัญเลยผมชอบไส้กรอกเนื้อบดหยาบเป็นการส่วนตัว แล้วก็ตัวสับปะรดเนี่ยฉ่ำจุยซี่หอมกลิ่นคาราเมล แล้วก็หอมกลิ่น cinnamon แล้วก็เคลียร์รสในปากได้ดีมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ร้านนี้ก็จะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่จะแตกต่างกับบุฟเฟ่ทั่วๆไปในประเทศไทย คือ เราไม่สามารถออเดอร์เมนูที่เราอยากกินได้ในทันทีนะครับเขาจะเป็นการเดินมาเสิร์ฟเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถึงเวลาอย่างที่ผมบอกว่าเราชูป้ายเขียวแปลว่าเรารับชูป้ายแดงแปลว่าไม่รับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งมื้อเราจะได้กินเนื้อที่หลากหลาย หรือจะกินเนื้ออย่างเดียวที่เราอยากจะกินก็ได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะขาดตอนได้ ก็เป็นสไตล์การทานบุฟเฟ่หรือ all you can eat ของประเทศบราซิลนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ราคาของคอร์สคอร์สนี้กันจองผ่าน Line Official นะครับของทางร้าน El Toro นะครับราคาผู้ใหญ่ สอง ชั่วโมงจะอยู่ที่ พันหกร้อยสามสิบ บาท ราคาสำหรับคนไม่ทานเนื้อวัว จะอยู่ที่ พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เด็กอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับจะอยู่ที่ พันสามสิบแปด บาทนะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่านั้นนะฮะก็ทานฟรีนะครับผมราคานี้ไม่รวมเครื่องดื่ม แล้วก็ include service charge แล้วก็ แวต แล้วนะครับผมที่สำคัญเลยคือต้องจองล่วงหน้าผ่าน Line Official นะครับสำหรับวันนี้นะครับกันเพจพรุ่งนี้ค่อยลด by กันย์นะครับแล้วก็ 2morrowdiet Channel ใน YouTube นะครับก็ขอฝากร้าน El Toro ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับพิกัดการมานะครับจะอยู่ระหว่างซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเก้า การจอดรถนะครับสามารถจอดได้ที่โรงแรม Holiday Inn ที่อยู่ตรงข้าม จอดฟรี สอง ชั่วโมงนะครับสแตมป์ที่ร้าน ชั่วโมงถัดไป ห้าสิบ บาทครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้ากันจะพาไปทานอาหารที่ร้านไหนครับ บ๊ายบาย